สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูการทำงานในเกาหลีอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เราจะมาจัดดอกไม้เพื่อไปขายค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นหน้าตาดอกไม้วันนี้นะคะ นาลีแพ็คคัพนะคะ นี่เป็นลักษณะดอกของเขา วันนี้เราก็จะมาดูการทำปักป้ายเพื่อเอาไว้เตรียมไปขายนะคะ นี่นะคะ วันนี้มีออเดอร์สั่งไว้ที่สามสิบสามถาดนะคะ สำหรับสีส้ม นี่นะคะ เราก็จะปักแบบนี้ไปเลยนะคะ ตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยค่ะ ตรงนี้กำลังออกดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกของเขากำลังจะออกแล้วนะคะ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ รอให้น้องโตกว่านี้หน่อยนึง แล้วเขาก็จะออกออกมาเป็นสีส้มอย่างที่ป้ายมันบอกนะคะ นี่นะคะ ปักแล้วเราก็นี่นะคะ แล้วก็จะปักไปเรื่อยๆนะคะ พอเต็มถาดแล้ว เราก็จะย้ายเขามาไว้ฝั่งนี้ รวมกับเพื่อนของเขานะคะ นี่นะคะ เราก็จะปักจนครบสามสิบสามถาด แล้วเราจะค่ะ ตอนนี้สีส้มของเราได้ทำติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสีอื่นกันต่อไปนะคะ สีส้มเกาหลีเขาจะเรียกว่า ออเรนจีนะคะ ก็คือรู้เลยว่าเจ้าดอกไม้สีส้มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกสีเหลืองกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดอกสีเหลือง เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ สีเหลืองเกาหลีเขาจะเรียกว่าโดรังเซตนะคะ ก็คือจะรู้เลยว่าเขาสั่งสีนี้ เราก็จะมาทำตามออเดอร์ ก็ปักเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ก็จำนวนสามสิบสามถาดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ปักเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปปักกันเลยนะคะ นี่นะคะ วิธีการปัก ถ้าดอกเป็นแบบนี้ แต่ว่ายังไม่โตมากนะคะ เราก็เปลี่ยน ดอกที่พร้อมขายไปก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยน แล้วเราก็ปักเหมือนเดิม นี่นะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ทำงานด้วยกันสองคนค่ะ ค่ะ ก็จะปักประมาณนี้นะคะ ดูรังเสร็จนะคะ ดูรังเสร็จ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักต่อจนครบ สามสิบสาม ถาด แล้วเรามาดูกันใหม่นะคะ ค่ะ ทีนี้สีเหลืองเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีขนไปแล้วค่ะบางส่วน เดี๋ยวเราจะไปดูสีต่อไปกันนะคะ คือสีแดงค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ป่าฝั่งนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยค่ะ ช็อกเสร็จค่ะ หรือไปกันเสร็จค่ะ ออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เสียงก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิม ไปดอกสีแดง ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่การทำอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่คือสีแดง โตแล้วค่ะ โตกว่าสีเหลืองหน่อยนึง นี้ปักได้เลยค่ะ ไม่ต้องคัดนะคะ เพราะว่าสวยเหมือนกันทุกต้น พร้อมที่จะมีดอกเหมือนกันนะคะ พร้อมขายได้เลย ดอกนะคะ ก็จะอยู่ข้างในนี้ค่ะ นะคะ ตัวนี้หกสิบหกถาดนะคะ วันนี้ รถจะมารับบ่ายโมงค่ะวันนี้นะคะ เสียงรถเข้ามาแล้วนะคะ เสียงรบกวนอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะนี่นะคะ หลังจากที่เราปักป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ หกสิบหกถาด บางส่วนก็ได้ไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้กันนะคะ ที่เราจัดเตรียมไว้ เดี๋ยวแวะดูดอกทิวลิปสักครู่ค่ะ นี่นะคะ เป็นต้นที่เราได้เอามาปลูกไว้บางส่วน ส่วนที่เยอะๆขายหมดไปแล้วนะคะ ทิวลิปค่ะ ดอกสวยมากเลย นี่นะคะ สีแดงก็มีนะคะ สีชมพูค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ข้างนอก นี่ก็เป็นดอกไม้ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะ หมดไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันค่ะ ที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ กำลังออกดอกค่ะ นี่นะคะ เกาหลี ชื่อเกาหลีเขาเรียกว่า ชากยักษ์นะคะ ชากยักษ์ หรือดอกโบตันบ้านเรานี่เองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นดอกต้น ตัวนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ดอกสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันนะคะ นี่ค่ะ มาจากบ้านเท่าแก่ ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกันนะคะ ไปดูกันค่ะดอกไม้นี่อีกหนึ่งชุดนะคะ ตัวนี้ไฮเดรนเยียค่ะ หรือสกุกที่เกาหลีนะคะ ไฮเดรนเยีย ห้าร้อย ห้าร้อยต้นนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้คือนาลีหรือแพ็คครับที่เราทำเมื่อเช้ากันนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ เราได้จัดเตรียมไว้แล้ว รอรถมารับอย่างเดียวค่ะตัวนี้ ตัวนี้กระเทียมนะคะ กระเทียมป่า นี่ค่ะ ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย